ก้อยรัชวินเผยภาพความเหมือนน้องทะเลกับพ่อตูนเป๊ะมาก ก้อยรัชวิน คุณแม่ป้ายแดงอีกคนหลังจากที่คลอดน้องทะเล ลูกชายสุดที่รักไปเมื่อวันที่ ห้า ตุลาคม หกสี่ ตอนนี้ในอินสตาแกรมของคุณแม่ก็มีแต่รูปลูกชาย ด้วยก่อนหน้านี้ก้อยก็เพิ่งอัปเดตว่าน้องทะเลหน้าเริ่มเปลี่ยน อยู่ๆก็กลายเป็นหนุ่มน้อยตาหวาน ทำให้แม่มองหนูได้ทั้งวันไม่มีเบื่อเลย และโมเมนต์น่ารักน่ารักล่าสุดเมื่อก้อยรัชวินได้เก็บภาพน่ารักของน้องทะเลกับพ่อตูน ที่กำลังนอนหลับอยู่ข้างๆกัน และเขียนแคปชั่นบรรยายถึงความเหมือนของพ่อลูกไว้ว่า เอ็นดูพ่อลูกนอนท่าเดียวกันเป๊ะ พ่อลูกน่ารักและการันตีความเหมือนจริงๆ จากคอมเมนต์ของแฟนๆ สำเนาถูกต้องเลยค่ะ ความพ่อลูกน่ารักจังเลยค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ